ครับพี่น้องผม เมื่อนี้ พักการต่อนกนะครับเนาะ พาพี่น้องเข้ามาลงน้ำครับเมื่อนี้ลงน้ำ หาขุดตะฟังครับ
คนดา
หาเอียน
ว่าอันพุดโด
มากับทีมงานนะครับเนาะ สามสี่คนคือเก่าคือเดิม หา
สามคน
ก็ได้มาแน่ๆแล้วครับผมมารุ่นเพิ่นเพิ่นก็ได้หลายแน่แล้วล่ะ เดี๋ยวกำลังรุ่นอีกอยู่ตัวต่อไปว่าสิมีบ่ นะครับ
เป็นไง
กำลังพยายาม อยู่ น้องนี่ก็เป็นน้องพี่น้องเฮากันนี่แหละครับเพิ่นบ่แพงดอกเพิ่นบ่กินเอียน ก็ได้พากันมาหาเนาะ ในชั่วโมงหนึงแล้วล่ะครับหา ผมมาสาก็เพิ่นก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะช่วงมันใดมันหยังเอ้า
บ่หมานบ่หมาน
มันหมานก็พอได้อยู่
แกใส่มาบ่หมานบ่ได้พ่อตัว
อยู่ได้กินเนาะครับบ้านหมู่เฮาเนาะ นะครับ
ประมาณบ่ได้
มาเบิ่งแต้มที่เพิ่นหาได้เนาะครับเนาะเอาเสียนายเอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ อู้
ประมาณปานใด ภาษาเอียน
คักหลายครับครับเนาะ เอียนบ้านเฮามาโผล่แต่หาอยู่หากิน นี่แหละครับอีสานบ้านเฮา พอได้อยู่ได้กินอยู่ รวมๆแล้วก็สิประมาณ
ซีโร่ ซีโร่
สิบกว่าตัวนี่แหละครับ มีแต่รุ่นพ่วงไปตะหักตะเปาะตะแปะอยู่ ก็สิประมาณ สามสี่ โลเนาะ พอได้กินเพิ่นก็สิเมื่อเฮ็ดจังได๋ละกิน เสียนายบอกเพิ่นแหน่เฮ็ดจังได๋กินบ่แลงเฮา เอียน
จังไรก็เฮ็ดโดดเมื่อยล่ะ เศร้าอยากล่ะ
ก็สิ
เอามาไม่ไหว
เมนูเฮาก็สิเป็น ผัดบ่หรือว่าต้มเป็ดว่าซั่น นี่ครับเซียนผู้หนึงมือปืนเพิ่น มาในกันเพิ่นนี่หากินทุกรูปแบบเอ้า คลิปหน้าคันเพิ่นไปหาหยังก็สิไปถ่ายเฮาเบิ่งอยู่ดอกเนาะ ซุมพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเทื่ออยากเบิ่ง มันแต่คลิปนกหลายมันก็เบื่อเนาะครับเนาะ อ่านเพิ่นโชว์ผลงาน ยกมือเพิ่นเบิ่งแหน่จักหน่อยเส้นทัดนั่นเยี่ยมว่าซั่น เอ้าเทื่อหน้าก็สิ พาเพิ่นไปอีกดอกครับเพิ่นหมานแนวนี้ พอได้อยู่ได้กินนะครับผู้หนึง ผู้นี้มือสำรอง บ่หาแต่ลงก็ได้ว่าซั่น มันเกินนะครับเสี้ยน ในสภาพไม้นะครับนอกก็เป็น มันเป็นหญ้านะครับหิม ผู้เอียนบ้านผมหลายคัก ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่พามาหา นะครับไม้เพิ่นเอาแต่เอียนนะครับบ่ได้เอาปลา ปลาเพิ่นแพงอยู่แต่ว่าเอียนเพิ่นบ่แพง เอาแต่เอียนนี่ล่ะ พออยู่ได้กินบ้านเฮาก็ยังขอกันได้อยู่ ใช่เบิ่งเอาเปื้อนแหน่จังหน่อย เพราะว่ามันดำหน้าเราได้ต้ม <laughs> เสียนถัดอ้าวผู้เพิ่นหมาน นะครับทีมงาน สามสี่ คนมื้อนี้กันมาครบกับประมาณ เจ็ดแปด คนเนาะครับเนาะเทื่อโอกาสหน้าเพิ่นมาก็สิถ่ายเบิ่งอยู่ดอกเอาซ้ำนี่ซะก่อนหาเอียนว่าซั่นเอาแต่ซุ่มมันหมานมาโลดนะมีแต่มือกะทิบ้านผมอำเภอตะการจังหวัดอุบลเด้อครับเด้อ เอาส่วนคลิปหน้าจะพาไปหาหยังก็รอติดตามนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อช่องน้อยๆ หักน้อยๆแต่หักนานๆเพิ่นว่า อ่าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ